สวัสดีครับ เรามาพูดถึงกฎข้อที่สองของนิวตันกันต่อนะครับ กฎข้อที่สองของนิวตัน ก็จะกล่าวถึง เอ่อเรื่องของแรงที่ไม่เป็นศูนย์นะครับ แรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์ เอาเราว่ากันตามในหนังสือของสสวทก่อนนะครับ กฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันกล่าวไว้ว่าอย่างนี้นะครับ Newton second law of motion นะฮะ เมื่อมีแรง เมื่อมีแรงลัพธ์ซึ่งมีขนาดไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุ จะทำให้วัตถุเกิดความเร่งในทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์ที่มากระทำ และขนาดของความเร่งนี้จะแปรผันตรงกับขนาดของแรงลัพธ์ และแปรผกผันกับมวลของวัตถุนะครับ ก็เขาเขาว่าไอ้ถ้ามีแรงลัพธ์ มากระทำไม่เป็นศูนย์ แรงลัพธ์ที่ไม่เป็นศูนย์มากระทำ ครับ ก็ ถ้ามีวัตถุอยู่นะครับมีแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์มากระทำกับวัตถุ นะครับ นั่นหมายความว่าแรงต้าน แรงอาจจะ รวมแรงต้านเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะมีแรงต้าน แรง ผลักอย่างนี้นะแรงต้านเอาชนะแรงผลักได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ้ยไม่ใช่สินะแรงต้านเอาชนะแรงผลักได้ก็เป็นกรณีที่ วัตถุนั้นถูกเบรกไว้นะเดี๋ยวก็พูดคล้ายๆกันนะฮะ เอาเอาแรงผลักชนะแรงต้านได้ก่อนนะครับ เอาละ ถ้าแรงมีแรงลัพธ์มีทิศทางทางนี้นะครับความเร่งก็จะมีทิศทางเดียวกันความเร่ง นะครับ นั่นหมายความว่าวัตถุนี้ก็จะมีความ เร็วมากขึ้นนะครับความเร็วมากขึ้น เพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าแรงต้านถ้ามีแรงต้าน มีแรงต้านอย่างนี้นะรถวิ่งไปนะครับ รถวิ่งไปในทิศนี้แต่แรงต้านมากกว่าแรงขับเคลื่อนนะครับ เป็นไงรถก็จะลดความเร็วลงนั่นก็คือ ความเร่งในทิศทางสวนกับการเคลื่อนที่แบบนี้ นะครับ ถ้าแรงต้านมากนะครับแรงลัพธ์มาทางนี้นะครับแรงลัพธ์ก็จะมาทางนี้ความเร่งก็ ทิศทางสวนทางกับการเคลื่อนที่ นั่นก็คือเกิดความหน่วงเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้กฎเขาว่าไงบ้าง กฎเขาว่าความเร่งเนี่ยแปรผันตรงกับ ขนาดของแรงแล้วก็แปรผกผันกับมวล นะครับ อ่า นั่นก็คือ เราจะเห็นว่า เอ็ม เอ นะเท่ากับ เค เอฟ ใช่ไหมถ้าจะแปลแปลแบบนี้นะ แต่ K เนี่ยนะ K ในที่นี้ก็จะเป็นหนึ่งนะ ในหน่วยของระบบของ เอส ไอ เนี่ย K ก็จะเป็นหนึ่งนั้น F ก็เท่ากับ เอ็ม เอ นะ หรือว่าที่เขาเขียนว่า sigma F เท่ากับ เอ็ม เอ นั่นก็คือ sigma F ก็คือผลรวมของแรงนะครับ เท่ากับ เอ็ม เอ ก็ถ้าแรงไปทิศไหนความเร่งก็ไปทิศนั้นนะครับ อย่างเช่นกรณีรถวิ่งที่ผมว่าเนี่ยนะ รถ รถวิ่งตรงนี้ รถวิ่งทางนี้ใช่ไหม แรงขับเคลื่อน ความเร็วตรงนี้แรงขับเคลื่อนไปทางนี้ อ่า แต่ถ้าเมื่อแรงขับเคลื่อนน้อย น้อยกว่าแรงต้าน มีแรงต้านมากขึ้นเออแรงต้านอาจจะไม่มากขึ้นหน่อยแรงต้านอาจจะเท่าเดิมแต่แรงขับเคลื่อนน้อยลง อ่าน้อยลงเนาะ ถ้านี่ตรงนี้น้อยลงเป็นไง แรงต้านก็ มาก เหมือนลักษณะเหมือนกับมากนะครับเพราะว่ามันปกติมันมันเท่าเดิมนะแต่ว่าพอแรงแรงขับเคลื่อนน้อย แรงต้านก็เปรียบเสมือนว่ามากขึ้นนะครับเพราะว่า เมื่อตอนแรกมันเท่ากันนะครับแรงขับเคลื่อนน้อย ลงก็ ผลรวมของแรงก็จะมาทางนี้นะ แรงลัพธ์มาทางนี้ พอแรงลัพธ์มาทางนี้เป็นไงความเร่งก็มาทางนี้ รถเคลื่อนที่มาทางนี้ความเร่งมาทางนี้เป็นไง ก็คือเกิดเกิดความหน่วงไหน เกิดความหน่วง หรือว่าลักษณะของการเหยียบเบรกเป็นต้นนะครับเหยียบเบรก อันเหยียบเบรกรถนั่นก็คือแรงต้านสวนทางกับการเคลื่อนที่ใช่ไหม แรงลัพธ์ ในขณะที่เราเหยียบเบรกคือแรงลัพธ์ แรงต้านนั้น ตรงข้ามกับการเคลื่อนที่นั่นก็คือเกิดความหน่วงนั่นเองนะครับ แล้วเราเหยียบคันเร่งแรงต้าน ก็ที่ทางเดิมนั่นแหละแต่ว่า แรงขับเคลื่อนมากขึ้นนะครับ ก็ความเร่งก็จะ มาทางนี้นะครับ อันนี้ลักษณะของกฎข้อที่สองของนิวตันนั่นก็คือ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ตัวนี้นะครับก็คือกฎข้อที่สองของนิวตันก็คือ ผลรวมของแรงไม่เป็นศูนย์นะ เมื่อผลรวมของแรงเนี่ยไม่เป็นศูนย์ แรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์เนี่ยก็จะเท่ากับ เอ่อ เอ็ม เอ ง่ายๆนะครับ ตามที่เขาบอกไว้คือ ความเร่งแปรผันตรงกับ แรงและแปรผกผันกับ มวลนะครับเราก็แปลงมาออกมาเป็น สูตรได้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ อันนี้คือกฎข้อที่สองของนิวตันนำมาฝากกันเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีครับ